มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มนะคะ Awake ของเซนลิลลี่กันจ้า วันนี้นะคะที่ฉันเตรียมพร้อมมากๆเลยไปกันเลย ถ้ามองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ในวันนี้เราขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop รับเติมเกม Cookie Run Kingdom และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero ก็มีนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ นี่เซนลิลลี่นะคะ แต่เงาเป็นแม่มดคืออะไร เปิดตัวคุกกี้ใหม่คุกกี้เซนลิลลี่แบบ Awake นะคะ ความจริงเนี่ย การ Awake เนี่ยสุ่มแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง ตัวเลยนะ เพราะว่าถือว่าไม่ใช่แบบคุกกี้ใหม่นะคะ ก็เลยแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ จากปกติ สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะก็เดี๋ยวดิฉันจะใช้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ในแบบ part แรกนะ เดี๋ยวก็คงจะมีรอบ สอง รอบ สาม ตามมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Catshalbet กันด้วยนะคะ ถ้าใครกดไลค์จะดวงดีเซนลิลี่มาหานะคะ แต่ว่าชีจะมาหาฉันไหมฉันไม่แน่ใจนะคะ รอบแรกมาก็ไม่มีอะไรเลยนะคะอ่ะรอบที่สองนะคะ แลดูจะยังไงดี แล้วคือแบบ Silent Salt อ่ะ อ่า Silent Salt คือจัดใหญ่ให้ฉันเลยไง เพราะว่าผู้ชายอ่ะชอบฉันนะคะในเกมนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นชะนีเนี่ย ก็ไม่รู้สิ ถ้าเป็นชะนีเนี่ย รอบที่สามนะคะ โอเค ไม่มีการหันหน้ามามองอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ และดูน่าสนใจนะคะ การสุ่มครั้งนี้เอาไปต่อกันเลยละกันนะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ไม่หันหน้ามาหาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ เออ ยังไงดีคะ แล้วเศษไม่โผล่เลย เริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ ตาหวานหนึ่งครั้ง ตาหวานครั้งแรกนะคะ โอ้ my god คือถ้าเกิดว่าฉันได้เนี่ย ฉันขอไม่กรี๊ดนะคะ แต่ฉันดีใจนะ เพราะว่าฉันเจ็บคอ คือฉันอะเล่นโปเกมอนเยอะมาก ช่วงนี้นะคะ แล้วฉันพูดเยอะมาก เล่นแบบ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ย ฉันเจ็บคอมากนะคะ ติดต่อกันหลายวันนะคะ ฉันต้อง save เสียงตัวเองนิดนึงนะคะ จะไม่กรี๊ดนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าการไม่กรี๊ดของฉันเนี่ยเซนลิลลี่จะมาหรือเปล่า มาไหมอ๋อแค่เจาะ
ถ้าไร้คุณสมบัติก็ผ่านที่นี่ไปไม่ได้
อ๋อแต่ว่า ได้ตัวใหม่วะ <laughs> ก็ ดีมั้ง ดีเหรอ มีคัดทรง cutscene เลิศ
หยุดเดินซะ
อันนี้จะเป็นคุกกี้ epic นะคะ เออซอลเซล่า ดีเหรอ ก็ดีอยู่นิดนึง แล้วเซเลลี่ไปไหนคะ ขอหนึ่งตัวก่อนการันตีก็ได้ได้ไหมคะเซเลลี่ ขอได้ไหมอ๋อเฮะมาเลยถูกต้อง นี่ล่ะ คือฉันน่ะ ฉันรู้สึกว่า energy ของเธอเนี่ยมันดีมากๆเลยนะเซลิลี่ คือเธอเป็นคนที่แข็งแกร่ง ไม่กลัว กล้าที่จะสู้นะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมจำนนนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานของเราเนี่ย มันจะดึงดูดกัน ฉันเชื่อว่า เรา same energy เพราะฉะนั้นเธอต้องมาหาฉันเธออืม จ้า อ๋อ คือว่านักสืบ energy คล้ายๆฉัน มันก็เลยดึงดูดฉัน เพราะว่าอะไร ฉันชอบดูโคนัน ฉันชอบเป็นนักสืบนะคะ แล้วฉันเป็นคนไม่กลัว เป็นคนชอบสืบเสาะ อีนักสืบมาหาเลย แล้วเซลิลี่ล่ะ พลังงานอะไร พลังงานสีเขียว หรืออะไรคะ ไม่หันมามองหน้ากันเลยนะคะ เฮ้ยคือเจ็ดสิบรอบแล้วอะจะครึ่งทางแล้วเนี่ย ยังไงดีคะ พลังงานเราเหมือนกันนะ เราเป็นคนไม่กลัว โอเคจบ จบ อ่ะมาดูซิว่า ถ้าเกิดมันตาหวานอีกรอบหนึ่ง พลังงานฉันจะตรงกับใคร อ่ะแต่ขอตาหวานก่อน อันดับแรกนะคะ ฉันขอตาหวานก่อน พลังงานฉันจะตรงกับใคร เฮ้ยได้สองเศษแล้ว มันเริ่มละค่ะ ยังไงดี หวานหรือยัง ขอล่ะ ขอหนึ่งตัวได้ไหม โอเคตาหวาน การมาของคุกกี้ตัวนี้นะคะ หนึ่งตัว นั่นหมายความว่า พลังงานของฉันนะคะ ตรงกับคุกกี้ตัวนี้นะคะ สื่อถึงกัน ดึงดูดกัน นั่นคือคุกกี้อะไร สาธุเถอะค่ะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้ ใครก็ได้ ใครวะ โอเค โอ๊ย พลังงานแบล พลังงานหวานแบล แต่ไม่ค่อยดีใจอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยดีใจอ่ะ อ๋อพลังงานหวานนั่นเองนะคะดึงดูดกัน อ๋อฉันเป็นคนหวานหวาน soft soft หรอ โอเคจบ แล้วเซลิลี่อ่ะ <laughs> เซลิลี่ไปไหน งั้นไม่ต้องพลังงานเหมือนฉันก็ได้รอบนี้ energy ไม่ต้องเหมือนฉันนะคะไม่ต้องไม่ต้องดึงดูดกันก็ได้แค่มาเฉยๆอ่ารอบนี้คือคุกกี้ที่จะ ไม่ได้พลังงานเหมือนฉันเลยนะคะแต่แบบก็แค่อยากมาเฉยๆแบบ feel สวยอยากมาโชว์สวย คุกกี้รอบนี้คืออยากมาโชว์สวย นะคะโชว์ความเป็นตัวเองความ unique ความ unique นั่นคือ เออ unique จริงอีดอก ไปเหอะมึงอะพอ ไม่ยุ่งละ unique จริง จะร้อยห้าสิบแล้ว เครียดว่ะ มันจะไม่ออกจริงๆหรอ ไม่แม้แต่มองหน้าเลยด้วยซ้ำ เศษตัวใหม่ เด็กสามสิบรอบอะทุกคนทำยังไงดี จะไม่มาจริงๆหรอ ฮะ คือชะนีเกมนี้มันไม่ชอบฉันหรืออะไรคะ ฉันสงสัยมาก แต่คือผู้ชายชอบฉันมาก ฉันงง คือฉันต้องแบบรอสุ่มแต่คุกกี้ผู้ชาย หรอคะ ไม่แม้แต่จะตาหวานเลย อีดอกถึงการันตีแล้ว ไปเหอะ อืม กาหารคนเดียว จบ จบ ในวันที่ ได้เศษมาสามเศษ คือฉันน่ามีอยู่สิบเศษเพราะว่าฉันไปเติมฉ่ำมานะคะแล้วฉันก็ได้จากห้าเศษในการสุ่ม คือแรงปะ คือเป็นการันตีเลยหรอ
ข้ารู้แล้วว่าข้าต้องทำอะไร
จ้ารู้ว่าต้องทำอะไร แต่ไม่รู้เนาะว่าต้องมาหาฉันอะ ไม่เคยจะรู้เลย รู้นิดนึง เออเออแม่มดความมืด แล้วก็ พลังของฉันแผ่ซ่านออกมา เอาชนะมันได้ เออเออความสวยเทพีสุดๆนะคะ
แดเสรีภาพ
ก็ ก็ดี ก็ดีที่แบบร้อยห้าสิบมันก็ออก นะคะด้วยความที่เป็น Ancient เป็น Awake เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเจอกันเลยเนี่ยเร็วๆนี้นะคะการันตีรอบสองมาดูว่าจะเป็นยังไงเดลิลลี่ Awake ได้ละจ้า
มีเรื่องที่สำคัญกับข้ามากกว่าฝันหวานเพียงชั่วครู่
ก็เริ่มเลย นี่นะคะ ดูซีนใหญ่ของชี เออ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  ส่งพลัง บึม
ข้าจะเข้าไปใกล้เวทก่อนการไม่ได้
นี่นะคะ ก็ถือว่าโมเดลจึ้งจริงนะ นี่ขนาดว่าดาวเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าดาวเยอะกว่านี้เนี่ย นางจะเวอร์กว่านี้อีก ดูสิ สองดาว มีเครื่องหัว แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฉันอยากได้มากเลยอะแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะสุ่มพอหรือเปล่านะ คือฉันไม่อยากเติมเยอะเหมือนกัน ฉันอยากดวงดีอะและนี่คือโมเดลในเกมนะคะ คือเวอร์มากปีกเปิก ไม้กระทาอะไรชุดเชิดฉ่ำหมดนะคะ ลองดูว่า skill จะเป็นยังไงนะ แบบคร่าวๆนะคะ ยังไม่ได้เล่นให้ดูนะคะ อ่ะ เริ่มเลย ขอดูท่าตีปกติก่อน โอ้ยคือชีแบบมีวงข้างในเกมอีกทีนึงด้วยอ่ะ โอเค อันนี้คือท่าตีปกตินะคะ ก็เวอร์เวอร์อยู่ อ่ะ skill skill ไหนดู skill เออเออเออพื้นมันแบบมี detail เยอะขึ้นนะคะ แต่ดอกไม้อะคล้ายๆเดิม แล้วก็จะมีเอ่มกรอบข้างๆอะเนาะ ก็มีแค่เนี้ยแหละเอาลองดูแบบ speed นะคะ คือ skill มันอะคล้ายๆเดิมนิดนึง แต่ว่าเพิ่มกรอบ แล้วก็เปลี่ยนพื้นนิดนึงนะคะ ก็ดี เดี๋ยวฉันลองดูด่านที่แบบมันจะทำให้เราตายอ่ะ เพราะว่าชีชุบตัวเองได้ด้วยฉันว่าฉันตายก่อนแน่เลย นี่ไงนี่ไง เออ ชีจะมีเป็นแบบว่า โลงแก้วเลยเหรอ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะ คือมันเป็นอมตะแบบว่าตัวแข็งนิดนึงอ่ะ แล้วแล้วแล้วโอเค อ่ะ น่าจะได้ดูแล้วนะคะ ล้างเลยล้างเลยล้างเลย ล้างเลยล้างเลย นี่อ๋อ ได้ดูสักทีโอ้ยนะคะ ก็จะมีโรงแก้ว แล้วก็จะมีพื้น heal แล้วก็จะมี skill ของชีเนี่ยแหละ ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปรีวิวนะคะสำหรับคลิปสุ่มเนี่ย ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ ถ้าใครกดเนี่ย ขอให้ดวงดีไม่เกลือเหมือนฉันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า